ของตกแต่งชิ้นต่อไปที่ปันเคาะมาก็คือ แต่ปันจะเปลี่ยนจากแฮมเบอร์เกอร์แมวเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชิบะนะคะ เพราะว่าปันวาดแมวไปแล้วเนาะมันจะได้หลากหลายนะคะ จะได้เลือกได้หลายคอมเมนต์มากขึ้น เหมือนเดิมเลยนะคะ ปันก็พยายามวาดให้มันง่ายแล้วก็เร็วที่สุดนะ คิดว่าคลิปนี้น่าจะทำสำเร็จในเรื่องความเร็วนะคะ แล้วก็ความง่าย เพราะว่าหลาย ๆ คลิปมาคือง่ายปลอมมาก เร็วปลอมมาก <laughs> อันนี้ตอนระบายมะเขือเทศปันก็นึกไม่ค่อยออกนะคะ ว่ามะเขือเทศเป็นยังไง ระบายให้พอรู้ก็พอเนาะ แล้วปันก็เลือกคอมเมนต์ในไลน์มาอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าให้วาดธงชิบะด้านบนด้วยน่ารักมาก และของตกแต่งชิ้นต่อไปที่ปันเคาะมาก็คือผ้าสามสีค่ะ อันนี้คนขอมาเยอะมากเหมือนกันนะ ปันเล็งไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งได้หยิบมาวาด และมีผ้าสามสีแล้วก็ต้องมีตุ๊กตานางรำค่ะ ตุ๊กตานางรำคือใส่ชุดธีมคริสต์มาสสุด ดูตอนนี้น้องอาจจะดูตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าแบบซูมเอาออกไปดูภาพรวมเนี่ยคือน้องตัวจิ๋วเดียวเอง ปันเลยแต่งอะไรไม่ได้เยอะมากนะ เพราะแต่งไปก็แทบมองไม่เห็นนะคะ และหลังจากนี้จะเป็นการเติมงานให้เต็มค่ะ คอมเมนต์ในไลน์ก็ขอแบบให้ต้นคริสต์มาสมีเล็บเจล มีสายรุ้ง มีลูกกวาด มีเห็ด มีหัวใจ มีวิ้งวิ้ง มีขนตา มีจมูกแดง ทาปาก และปิดท้ายไปด้วยจิ้งจกเกาะผ้าสามสีค่ะ เสร็จแล้วคือแน่นมาก ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเล่นกันมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ที่น่ารัก เข้าใจกติกา แล้วก็เคารพตามกติกานะ เดี๋ยวปันทำเป็น wallpaper โทรศัพท์แล้วก็ ipad ให้นะ ใครอยากใช้เดี๋ยวปันทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่แคปชั่นนะ ขออีโมจิต้นคริสต์มาสเป็นกำลังใจให้ปันทีนะ บ๊ายบาย